หลายคนเนี่ยที่เข้ามาดูฟุตบอลก็จะคิดว่าคนที่สำคัญที่สุดในทีมคือกองหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่า ถ้ากองหน้าของเราเนี่ยยิงประตูไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แน่นอนทีมก็จะไม่ได้ประตูใช่ไหมนั่นแปลว่า คนที่สำคัญอาจจะไม่ใช่แค่กองหน้านะครับ อาจจะเป็นผู้รักษาประตูก็ได้ สวัสดีครับ ผมเฟิร์สเอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สิบ ผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกกันนะครับ จะมีผู้รักษาประตูคนโปรดของท่านผู้ชมหรือเปล่า และจะมีใครบ้าง ไปเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ กันเลยครับ อันดับที่ สิบ นะครับ นั่นก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ด ค่าตัวอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์จากทีมซันเดอร์แลนด์ย้ายมาที่เอเวอร์ตันในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ค่าตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านนะครับ บวก add-on ทั้งหมดเนี่ยจะรวมได้ สามสิบ ล้านพอดี ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูอังกฤษที่แพงที่สุดทันทีนะครับ พิกฟอร์ดเนี่ยเข้ามาเป็นเสาหลักของเอเวอร์ตัน ช่วยทีมให้รอดตกชั้นหลายฤดูกาลโกยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำสโมสรเนี่ยหลายสมัยเลยนะครับ ฟอร์มทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็สม่ำเสมอ จุดเด่นเนี่ยคือ reflex ได้ไว และเล่นลูกยาวเปิดเกมสวนกลับได้ดีนะครับ แม้จะมีข้อวิจารณ์เรื่องเท้าและจังหวะเสี่ยงไปบ้างนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าคุ้มราคามากๆสำหรับ เอเวอร์ตันนะครับผม นี่แค่อันดับแรกนะก็คือจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับ หลายคนเนี่ยก็คงคุ้นชื่อกันอยู่แหละ เพราะว่าเตะอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่อันดับต่อไปครับ ต้องบอกว่าพีคมาก เพราะว่านั่นก็คืออันดับที่ เก้า ครับ อารอนแรมสเดลครับผม ค่าตัวอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ เท่ากับอันดับที่ สิบ นะครับ เราก็เลยตีเป็นอันดับที่ สิบ ร่วมนะ ก็ อารอนแรมสเดลเนี่ยย้ายจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาอาร์เซนอลในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม มูลค่าทั้งหมดเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ล้านนะ บวก add-on เนี่ยรวมทั้งหมดจะเป็น สามสิบ ล้านพอดี แรมเดลเนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศในห้องแต่งตัวนะครับปลุกพลังแนวรับของอาร์เซนอล และมีช่วงพีคนะครับที่ติดทีมยอดเยี่ยม พี เอฟ เอ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ด้วยนะครับผม จุดแข็งเนี่ยคือการสื่อสารจังหวะพุ่งป้องกันลูกยากนะครับ และก็จะมี character ที่เป็น passion ได้สูงมาก แม้ภายหลังเนี่ยจะเสียตำแหน่งให้กับดาบิดลายาไปนะ แต่ว่าช่วงผลงานที่พีคเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ากับการอัดงบของปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยนะครับผม นี่อันดับที่ สิบ ร่วมนะครับผม ก็คือเทียบเท่ากันเลยอะพีคไหมล่ะ ต่อไปครับไปดูอันดับต่อไปกัน อันดับที่ แปด ครับ เจมส์ แทรฟฟอร์ด ค่าตัวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ ย้ายจากเบิร์นลีย์มาแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซิตี้เนี่ยซื้อกลับด้วยราคาประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์นะพื้นฐาน แต่ว่ารวมมูลค่าทั้งหมดเนี่ยก็คือ สามสิบเอ็ด ล้านนั่นแหละ กลายเป็นผู้รักษาประตูชาวอังกฤษนะครับที่ค่าตัวสูงที่สุดทันทีนะครับ ดีลนี้เนี่ยสะท้อนความเชื่อมั่นในศิษย์เก่าที่เด่นเรื่องการเล่นด้วยเท้าเล่นเกมบิวอัพนะครับผม story เนี่ยก็มีความน่าสนใจนะแจ้งเกิดจากแชมเปี้ยนชิพก่อนที่จะกลับมาบ้านเก่านะเพื่อ ได้เรียนรู้งานกับเป๊ป กวาร์ดิโอลานั่นเองนะครับคำถามเนี่ยก็คือเวลาลงจริงเนี่ยมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมก็มันก็แล้วแต่ศักยภาพเนาะว่าระยะยาวหรือว่าระยะสั้นที่ซิตี้ลงทุน แต่ว่าเวลาเขาลงจริงเมื่อไหร่เนี่ยก็เทียบเท่ากับ เอเดสันนะครับนั่นหรือตัวจริงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้เลยนะเผลอๆเนี่ยเซฟเยอะกว่าด้วยนะครับผม ส่วนอันดับต่อไปจะเป็นใครไปดูกันที่ อันดับที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือยาสเปอร์ชิลเลเซนนะครับผม สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์ย้ายจากบาร์เซโลนาไปที่บาเลนเซียในปี สองพันสิบเก้า ครับผม เป็นดีลสลับขั้วกับเนโต้นะแต่ว่าตัวเลขฝั่งซิลเลเซนเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านในตอนนั้นนะเป็นดีลที่หลายคนคงงงนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นมือหนึ่งที่บาร์ซ่านะครับ พอย้ายไปที่ค้างคาวบาเลนเซียเนี่ยก็เจออาการเจ็บนะครับแล้วฟอร์มเนี่ยก็สะดุดนะครับคือฟอร์มตกมากๆนะครับไม่ ไม่เข้าร่องเข้ารอยนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยต้องเสียมือหนึ่งนะฮะให้กับ มาดาวิลลี่ไปนะครับผม ตัวอย่างของดีลนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าบาเลนเซียผิดพลาดนะครับผมราคาแรงแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะแล้วก็ต้องมีการ เปลี่ยนตัวเอาคนอื่นเข้ามาแทนด้วยนะครับผม แต่ก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าอันดับที่เจ็ดเนี่ยมีสองคนครับนั่นก็คือ ติโบกูตัว ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้าน นี่ก็คือรายงานที่ใกล้เคียงกันมากนะครับผมก็ให้เป็นอันดับที่เจ็ดร่วมกันไปเลยนะครับ ย้ายจากเชลซีมาที่เรอัลมาดริดในปี สองพันสิบแปด ครับ ตัวเลขเนี่ยมีตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ล้านนะจนบางสื่อเนี่ยก็คือ สามสิบเอ็ดจุดสี่ สามสิบเอ็ดจุดห้า เลยนะครับก็คือเท่าๆกันกับ ซิเลเซนเลยนะครับผมแต่ไม่ว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับผลงานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับเจ้าตัวเนี่ย คือเป็นโกและพามาดริดเนี่ยกวาดแชมป์นะครับในลาลิก้าสเปนนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็แชมเปี้ยนลีกด้วยโดยเฉพาะนัดชิง ยู ซี แอล ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เซฟเป็นสถิติเกมรับเนี่ย ก็โหดนะครับเกมการยืนตำแหน่งของกูตัวเนี่ยคือดีลนี้คือกลายเป็นดีลที่คุ้มสุดคุ้มมหาคุ้มไปเลยนะครับ อ้างอิงค่าตัวส่วนใหญ่เนี่ยคือ ไม่แน่นอนแต่ว่าอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผมก็เลยให้ให้ร่วมไปแล้วกันนะครับ ต่อไปเป็น top ห้าแล้วก็จะโหดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมไปดูกันว่าอันดับที่ห้าคือใครกันนะครับและอันดับที่ห้านะครับตกเป็นของจารุจิบุฟฟอนครับผม มูลค่าอยู่ที่ สามสิบสองจุดหก ล้านปอนด์นะครับย้ายจากปาม่าไปยูเวนตุสในปี สองพันหนึ่ง นะครับเป็นดีลตำนานเรียกว่าแสนล้านของอิตาลีเลย ถือเป็นสถิติผู้รักษาประตูที่อยู่นานเกือบ สิบหก ปีนะครับผมและก็คุ้มค่าที่สุดดีลหนึ่งเลยนะครับสำหรับดีลการซื้อผู้รักษาประตูนะฮะเพราะว่าบุฟฟอนเนี่ยกลายเป็นเสาหลักของยูเว่นานนับทศวรรษเลยนะครับผม คือกวาดรางวัลเพียบมากมายทั้งรางวัลของตัวเองทั้งรางวัลของทีมนะครับทั้งถ้วยแชมป์หลายๆแชมป์ของทีมนะครับก็คือยูเว่เนี่ยเป็นทีมนะตอนนั้นที่แบบเป็นยูเวนตุสที่ในลีกอิตาลีไม่มีใครที่ยิงเขาได้ง่ายๆเลยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ทำให้หลายๆทีมเนี่ยต้องศึกษาเรื่องนี้นั่นก็คือการจ่ายหนักครั้งเดียวแต่ใช้งานได้ระยะยาวแถมยังยกระดับทีมเนี่ย ให้ดีขึ้นทั้งระบบด้วยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ยอดมากๆนะสำหรับจารุจิบุฟฟอนก็ยังถือว่าเป็นตำนานของสโมสรได้เลยนะครับผมไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่ากับอันดับที่สี่ครับแอเดสันมูลค่า สามสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ ย้ายจากเบนฟิก้าไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ตัวเลขราวๆเนี่ยก็จะมาประมาณ สามสิบสี่จุดเจ็ด ถึง สามสิบห้า ล้านอะไรอย่างนี้เลย เป็นสถิติโลกสำหรับผู้รักษาประตูในตอนนั้นเลยนะ ก็จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเท้านะครับของเอเดสันนะครับ เปิดบอลแม่น คือเล่นเหมือนแบบมีเซนเตอร์สามคนนะ เออ คือเปิดแม่นเท่าๆกับเซนเตอร์เลย นี่ก็เป็นทีมที่เรียกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยเขา บิวอัพขึ้นมานะครับ บิวทีมทำให้เกมเนี่ยไหลลื่นขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้ทีมคว้าแชมป์ลีกแบบถล่มทลายเลย พร้อมกับ ยู ซี แอล ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เอเดสันเนี่ยช่วยเซฟช็อตสำคัญในนัดชิงด้วยนะครับผม นี่คือดีลที่นิยามคำว่าคุ้มค่าตามปรัชญาของโค้ชเลยนะครับผม อันดับที่สามเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประตูขวัญใจใครหลายๆคนเลย นั่นก็คือ อังเดรโอนาน่านั่นเองนะครับผม มูลค่าอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านครับ ย้ายจากอินเตอร์มิลานมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ โครงสร้างค่าตัวทั้งหมดเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปด ล้านนะ แต่บวก add-on เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จาก สี่สิบสาม เป็น สี่สิบเจ็ดจุดสอง เลยนะครับผม เข้ามาแทนตำแหน่งของ ดี เค อาร์ นะฮะ ซึ่ง ดี เค อาร์ ก็ต้อง คือยอมถอยให้พี่คนนี้แกก็แล้วกัน เพราะว่าพี่แกเก่งมากจริงๆ เพราะว่าจุดเด่นของแกเนี่ยคือการจ่ายบอลแล้วก็การยืนสูง ยืนแบบยืนเหมือนเซนเตอร์นะครับผม แต่ปีนี้เนี่ยชนกำแพงพอสมควรเลยนะครับ ยืนแบบสูงมากๆนะครับ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดนะครับนำไปสู่การเสียประตูหลายครั้งนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อทีมปรับสไตล์แล้ว ก็ยังเสียประตูอยู่นะครับ เขาปรับจริงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อทีมปรับสไตล์มากขึ้นแกก็เซฟให้มากขึ้นแหละ คุณภาพที่ ใช้เท้าสั่งการเนี่ยก็ยังน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เนาะ ทีมก็เลยกล้าที่จะลงทุนแล้วก็กล้าที่จะซื้ออังเดรโอนาน่ามานะครับ ก็เชียร์ให้พี่แกอยู่ต่อกับทีมนี้ไปนานๆนะครับ จะได้มีอะไรขำๆได้ดูกันนะครับผม ต่อไปสำหรับอันดับที่สองคือมาใกล้ที่จะถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะ บางคนเนี่ยลุ้นกันแล้วว่าจะเป็นใครนะครับผม อันดับที่สองนั่นก็คืออลิสันเบเกอร์ ค่าตัวอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ย้ายจากโรม่าไปที่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบแปด ดีลพ่อหมีของเรานั่นเอง ดีลนี้เนี่ย ที่จริงจะจบ ห้าสิบหก ล้านนะ แต่ว่าบวก add-on อีก ราวๆ เก้า ล้านเลยนะครับ มันก็เลยตกมาที่ หกสิบห้า ล้านปอนด์นะ มันก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมของหงแดงเลยนะครับ เพราะว่าอลิซงเนี่ยเข้ามายกระดับความนิ่งนะ เวลาหนึ่งต่อหนึ่งกับศัตรู หรือเวลาการออกบอลหรืออะไรเงี้ย ก็คือโหดมากๆนะครับ จนทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้า ยู ซี แอล ในปี สองพันสิบเก้า ไปได้นะครับผม แล้วก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งในประวัติศาสตร์เลยนะครับผม คือเข้ามาทำให้เปลี่ยนหลายๆอย่างของลิเวอร์พูลไปเลยนะครับผม รวมถึงการกวาดรางวัลส่วนตัวอีกเพียบเลยนะครับผม ถึงขั้นคล็อปเนี่ยเคยออกมาพูดหรือออกมาเล่าเลยนะว่า ถ้ารู้ว่าเก่งขนาดนี้เนี่ย จ่ายสองเท่าก็ยอมที่จะซื้อเข้าทีมนะครับผม ก็ถือว่าสุดยอดจริงนะ ต่อไปอันดับสุดท้ายอันดับที่หนึ่งครับผม นี่คือ ผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลก คนนั้นก็คือ เกป้า อาริซาบาลา เกกาอันดับที่หนึ่งครับ นั่นก็คือเกป้าอาริซาบาลากานะครับผม มูลค่าอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านปอนด์ ย้ายจากแอตเลติกบิลเบาไปที่เชลซีในปี สองพันสิบแปด ครับ เชลซีเนี่ยจ่ายค่าฉีกสัญญานะครับ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก ล้านเลยนะ ก็ถือเป็นสถิติโลกนะของผู้รักษาประตูจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับผม เกป้ามีช่วงเริ่มต้นที่ยากและก็มีช็อตดราม่าหลายช็อตนะครับ รวมถึงช็อตในนัดชิงคาราบาวคัพเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ จนทำให้ก่อน ก็ก่อนจะถูกลดบทบาทลงนะครับ เมื่อเชลซีเนี่ยได้ดึงดิวอาร์เมนดี้เข้ามานะครับ แม้เส้นทางอาชีพเนี่ยแกอาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ แต่ระดับฝีมือของแกในช่วงพีคเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้เลยว่าทำไมค่าฉีกสัญญาแกถึงได้สูงขนาดนี้นะครับผม โอเคจบไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับผู้รักษาประตูที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกกันนะครับ มีตัวไหนไหมหรือว่ามีใครไหมที่เพื่อนๆคิดว่าแพงเกินถูกเกินซื้อมาคุ้มมาก หรือว่าควรจ่ายอีกนิดนึง หรือว่ามีใครที่เพื่อนๆชอบใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิป คอนเทนต์กีฬาดีๆจากช่องแบบนี้นะครับผมในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ